ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ วันนี้เอารถเจ้าขายกับข้าวออกนวดยางหน่อยวันนี้นะครับ ก็รอรถอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ รอทีมงานนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดี สวัสดีเช้าวันที่ 13 ครับผม สวัสดีมดกู้ภัยซิ่งนะครับ วันนี้เอารถขายกับข้าวมานวดยางก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีธนทรครับผม สวัสดีวิเชียร 77 ครับ เย้ สายร่องพิทบูเนาะ ยับจะนับ ยีเนาะ <coughs> วันนี้เอารถขายกับข้าวมานวดยางหน่อยละกันนะครับ สวัสดีพี่คิตตี้ครับผม เดี๋ยวรอโรบอคอปก่อนครับ เดี๋ยวรอโรบอคอปครับผม สวัสดีช่างปอนครับ พี่หนึ่งวงไฟ ยียับจะนับ วงไฟ อย่า วันนี้วันหยุดทำไมคนดูน้อยแท้ มีใครไลฟ์สดอยู่บ่นี่ สวัสดียามเช้าครับ ก็ตอนนี้อยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ เดี๋ยวรอรถอยู่ สวัสดีปู่ต่อครับผม ตอนนี้รอรถนะครับ รอทีมงาน รอเจ้าโรบอคอปก่อนนะครับ สวัสดีชินภูมินะครับ ยับจะนับ เย้นะ หลังจากจอดไว้นานครับ ตั้งแต่งานบุญก็จอดอย่างเดียวเลย มีช่องของมูลนิธิร่วมกตัญญูไลน์ครับ อ๋อ สวัสดีพี่หนุ่มเอ็มครับผม ปลาทูสองเข่ง เย้ กับข้าวครับ กับข้าว กับข้าวมาแล้วจ้า กับข้าวครับ กับข้าว ของสดของแห้งเชิญด้านหน้าด้านข้างได้เลยนะครับ ส่งราชรีหยับจะนาบ สวัสดีธนากรนะครับ ไหนเนาะรถเนาะ บั้นท้าย บั้นท้ายเจ้ารถขายกับข้าวครับ จอดนาน วิ่งงานหน่อย เดี๋ยวข้างบ้านสงสัย เดี๋ยวข้างบ้านเขาสงสัยกัน สวัสดีโป้งแมคโคร เอ้ย สวัสดีอินเตอร์นะครับ สวัสดีนะครับ เอาก้อยปลานิลใส่ถุงส่งสุรินทร์ หยับจะนาบ ลำโพงฮอนเสี่ยติด มันติดกับรถตู้ได้ไหมครับ ติดได้ครับ ติดได้ นี่ ติดได้นะครับ สั่ง 12 โวลต์มาใส่ครับ ทำไมใส่กันชน เอ้ย ไม่ใส่กันชนมาด้วย กลัวเวลาทางมันบวมอ่ะ พี่ต่อ กลัวทางบวมแล้วก็ชนเสียดายของ ของเก่านอกเลยนะนั่น มาอย่างนี้แหละ ดีแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาติดรถตู้ครับผม รถไม่มีคาง ใช่ใช่ รถไม่มีคาง แต่คนน่ะมีแน่นอนคางอ่ะ หยับจะนาบ <laughs> สวัสดีผู้ชม 22 ท่านนะครับ อู้ เอ๊ะ ทำไมมาแท้ คนน่ะมีคางแน่ พี่หนุ่มเอ็ม หมอปอว่าไงรู้ไหม เมื่อคืนหมอปอว่าไงรู้หรือเปล่า หมอปอบอกว่า FC ผมทำไมน่ารักกันทุกคนเลยว่างั้น อยากรู้จักปอมากเลยเพื่อนว่า เราก็ธรรมดาเนาะ ก็ปอใหญ่ ยา หยับจะนาบ สาวๆ ใครๆ ก็ดู ยา เฮ้ แก้ว เอ๊ะ ทำไมมันนานมาแท้นี่ โรโบคอปนี่ ฮอดไส ไสล่ะ อยู่นี่แหล้ว หน้าวัดดอนสำโรงเนี่ย บ่ บ้านใด บ้านใด เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดยูทูบอ้ายก็ได้ไป มีการหลงครับ มีการหลง <laughs> ยับจะนะ ต้องโทรตามแล้วครับ ต้องโทรตาม วัดทุ่งเพียง วัดทุ่งเพียง ก็ยังมาปักหมุดมาวัดบ้านสำโรงอะนะ ปัก ออกไปรับเลย ยีเนาะ วัดบ้านทุ่งเพียง ออก ปักหมุด ปักหมุดมา ไอ้วัดบ้านสำโรงอ่ะ เออ ถามเขาเบิ่งก็ได้ เห็นรถอ้ายอยู่ดอก เห็นรถอ้ายอยู่ดอก อ่ะ หลงทางจริงๆ ด้วย เดี๋ยวผมจะลองออกไปรับดูนะ เข้าไปนี่ได้ไหมนี่ โอ้ย ยับครัน รอผมด้วย ยังไม่ได้ขึ้นรถ ยับจะนับ เย้ ไปไหนเนาะคนนี่เนาะ เอา อยากจะนะ โตตรงเข้าไปเลยเด้นี่ โตตรงเข้าไป โตบ่ได้มาทางอันนั้น อ้ายกำลังไปบ้านตงเพียงนี่ล่ะ <coughs> มันต้อง ฮะ ออกบ้านตงเพียงไปไกลเติบไปหั่น บ่ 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 เลย เลย <laughs> อยากจะดับ โอ้ เนาะ กลัวสัญญาณตัดมากเลยตอนนี้เนี่ย เพราะว่ากลัวไม่มีคลื่นเนี่ย สัญญาณชัดไหมครับ สัญญาณชัดไหม คลื่นไปทะเล ยี่ เนาะ โอ้ โตขึ้นทางดำ ทางดำไปนำทุ่งนานี่แม่นบ่ สัญญาณภาพเป็นไง สัญญาณภาพ โอ้ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว โตเลยไปแม่นบ่ โตไปเส้นนี้บ่มื้อเช้านี่ มาแล้วครับ โรโบคอป ชัดครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เดิมมันก็ไม่ชัด มันก็จะกลับไปทะเลเหมือนเดิม เดี๋ยวคลื่นมันก็หายอีกแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม 38 ท่านนะ สวัสดีแม่เอาบองปะโอน กรุบกรุบคาเนีย จุงกาบาเดอร์ รายงานตัว สวัสดีชัยใจรักครับผม เริ่มจะไม่มีคลื่นแล้วเนี่ย คลื่นเยอะ สวัสดีสาวปอยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีผู้ชม 20 ท่านนะครับ สวัสดีแม่อาบองปะโอน กรุบกรุบคาเนีย เชิบ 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 ยาวไป ยี่ โอ้ ที่เข้าดงเข้าป่าอย่างนี้คลื่นชัดเจน ยับจะนับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรถามบ่อดินอยู่ตรงไหนเอ่ย ครับผม ไอ้ตรงไปยัง ครับผม รถแมคโครอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ อ๋อ ครับผม อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคลองเนาะ โอเคครับ ต่อว่าคลื่นชัด เจอแล้วครับ เจอแล้ว